กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคน วันนี้มาเก็บตก EP ย้อนหลังให้ไม่รู้กี่พัน EP แล้วจ้ะพี่น้องจ้า จัดไปจวดๆ เด้อค่ะพี่น้องจ้า <laughs> กราบขอบพระคุณทุกคำอวยพรทุกคำห่วงใยนะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ย ฉันบ่ทันได้ตุย รูปที่ฉันลงกับดอกกุหลาบนั้นผัวฉันมันแอบถ่ายฉันนะยายนะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสปอยเสียงนะคะ ย้อนหลัง EP ให้ละกัน มีเยอะมากเลยคลิป <laughs> เมื่อวานนี่เป็นมื้อหยุดของข่อยนะพี่น้อง ขออนุญาตลา 1 วันนะ เมื่อวานนี้แม่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว คืนทน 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 คอมันบักอย่างหนักเลย เป็นวันเกิดที่แบบว่าแฮปปี้แฮปใจมากๆ เลยนะคะ สมหวังแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ พี่น้องคะ เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จสองขั้นบันไดในชีวิตของฉันแล้วนะพี่น้องเนาะ ทิ้งสิ่งที่ตั้ง โอ้ย <laughs> เสียงนี่ก็ได้ เมื่อวานนี่เป็นวันครบรอบวันเกิดข่อยที่ตรงกับวันพุธ เพราะว่าฉันเกิดวันพุธใช่ไหมยาย นานๆ บอก 5 6 7 ปีจังมันสิมาตรงรอบกันเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมันเป็นวันที่แบบว่าพิเศษพิใจมากเลยนะยายนะ ฉันประสบผลสำเร็จอะไรหลายๆ อย่าง ขึ้นบันไดขั้นที่ 2 แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต้องใช้เวลานะคะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเนาะจ้ะพี่น้องคะ ตกแลงมามื้อนี้แม่ก็สิพาน้องตะลอนนะคะ เดินไปตลาดกันค่ะ ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายไปด้วย <laughs> แล้วก็มีแม่ๆ ป้าๆ เอื้อยๆ หลายคนถามว่าแม่น้องตะลอนเจ้าจ่อยลงบ่ คือแห้งแก้งแล้งแท้ หน้าจะเป็นคือแหลมเป็ดเล็ดคือปลายตะปูแท้ โอ้ย จะแม่นเว้าบาปเว้าฮ้ายข่อยคักเนาะ น้ำหนักเท่าใดแล้วจ้า บอกบุญเนี่ย กินอีหยังคือจ่อย สิกินอีหยังบ่ได้สแต็กแดกห่า มันก็จ่อยหั้นตั๊ว ตั้งแต่ผัวมาอยู่นำหั้นแม่ยายเอ้ย ยะ บ่ได้ปล่อยบ่ได้จ่มอีหยังโดดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็กินปกติแหละพี่น้องค่ะ แต่หากว่ามันเมื่อยหั้นนะ มันก็เลยบ่ค่อยอยากสิกินข้าวปานใดนะ มันก็สิกินพวกขนมปังหยังไปซั่นน่ะแม่ยาย น้ำหนักตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่ 65 แล้วนะคะ ทุกคน จาก 80 กิโลเนาะ <laughs> มื้อนี้ข่อยพาน้องตะลอนมาย่างออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิแวะเข้ามาตลาดนะคะ อยากกินป่นเห็ด อยากกินป่นเห็ดแบบอย่างคักเลยค่ะ ว่าสิอยากกินอันตำซีฟู้ดตำทะเล ก็คือแบบว่ายังบ่ทันได้อยากปานใดอะนะพี่น้อง <laughs> เกิดประเด็นดราม่า โอ้ย ตกเถียงกันบักอย่างคักเลยนะคะ กราบขอบพระคุณสำหรับยอดเหรียญที่พุ่งเข้า บช. นะแม่นะ สิอีหยังก็ตามแต่นะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของเรานะคะ เนี่ยคือเดินผ่านร้านปูเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยปูร้านนี้สดนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่สดแล้วแหละ <laughs> ถ้าอยากได้กะปูสดๆ ก็ไปงมเอาอยู่ในท้องทะเลมันพุ้นแหล้ว ก็แหวกกินแม่มันตรงนั้นโลดค่ะ ถ้าสิให้สดกว่านี้นะพี่น้องนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ก็เป็นบทเรียนชีวิตของเรานะคะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไปด้วยในโพสต์ที่เราโพสต์ไป มันไม่ได้อะไรเสียหาย มีแต่คนนะคะมาคอมเมนต์นะคะ บ่ได้เปิดกระโปงกะลาหยังเลย ว่าแต่กูปึกนะคะ เจ้าของผัดปึกคักกว่ากูอีก เอ้ย ปึกมากๆ เลย มาคอมเมนต์ให้กูได้เบี้ยเนี่ย <laughs> ถ้าสิถามว่าน้องแคทสิหยุดกินบ่ บ่เด้อจ้า สายสวบสแต็กแดกหา เราจะไปตกม้าตุยเรื่องของกินไม่ได้นะยายนะ โอ้ย อย่ามาเสียศักดิ์ศรีหลายเว้ย แต่ว่ากินหนักเกินนะคะ พวกอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวจะงานงอก เดี๋ยวไทรอยด์กำเริบแล้วงานเข้าฉันอีกนะหญิงนะ เดี๋ยวความดันขึ้นกับงานเข้าแฮงมากคักเลย กุ้งกับปูนี่พี่น้องจ๋า เพราะว่ามันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่กับคนที่เป็นไทรอยด์กับเป็นความดันนะหญิง ละมักกินของดิบคักเด้ข่อย กินบ่ได้คันโบงคันดากปานนั้นนะ โอ้ย คันยุกยิกยุกยิกอยู่ค่ะ สิไปหายาทาพยาธิก่อนเด้อกะซั่น ในระหว่างทางที่แม่เข็นน้องตะลอนกลับบ้านนี่แม่นพี่น้อง ข้อยก็จิมาหาแนวกิน ขนมขนอกขนม ฮองถอกฮองท้อง อยากกินเค้กกล้วยหอมหลายมื้อเลยพี่น้อง ช่วงหลังๆ มานี่ข้อยบ่รู้ว่าข้อยเป็นอิหยัง อยากกินของแสลง อยากกินหวานหลายมากๆ เลยนะคะ แล้วก็อยากกินส้มเด้ ก็อยากกินอันนั้น อยากกินอันนี้ พอซื้อมาแล้วก็บ่อยากกิน ข้อยก็บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับร่างกาย สิเป็น ปจด. หรืออิหยังจั่งใด แล้วสิวอะ จากคนที่ไม่เคยเป็นสิว รู้สึกว่าสิวฮอร์โมนขึ้นนะยาย อาการนี่มันเหมือนอาการตอนที่ข้อยท้องน้องตะลอนเลยแหมพี่น้อง แต่ว่าฉันยังไม่ได้ตรวจนะ ฉันเก็บไว้เซอร์ไพรส์ รอบที่แล้วแม่นบ่ ข้อยตั้งท้องตั้งแต่วันที่ 15 ธันวา เพราะว่าผัวข้อยมาเซอร์ไพรส์ แล้วเดือนนี้ปีนี้ผัวข้อยมันเสือกมาอันวันที่ 15 ธันวาอีก <laughs> ถ้าสิงานงอกก็งานงอกตอนนี้เด้อพี่น้องเนาะ สิงานงอกอันก็เพียงทะเลเกาะปู วันนั้นก็กูท้องนี่แหละสู ถ้าจะเป็นไปได้นะพี่น้องนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอตรวจรอเช็คอีกรอบนึงเพื่อชัวร์และคอนเฟิร์ม เขาจะมาแจ้งข่าวให้นะคะ ว่าเราจะมีสมาชิกหรือเปล่า หรือจั่งใด น้องตะลอนสิได้ซิสเตอร์ หรือว่าอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอันขี้กระตือกอยู่ในท้องข้อยคือจั่งใด มันหิวคักหิวแน่ ถ้ากินอิหยังก็บ่ฮู้จักอิ่ม แดกช้างได้เป็นโตบนพี่น้องจ้า อะ ซื้อของซื้อหยังเสร็จแล้ว เฮาก็สิเข็นรถดุนรถกลับบ้านนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องระมัดระวังนะคะ ข้อยมีอุปกรณ์เสริมนะคะ โดยการที่จับกล้องนะทุกคนนะ ถ้าเดินทางแบบนี้เราจะต้องมีอุปกรณ์ครบนะทุกคน เพื่อเซฟตี้ความปลอดภัยนะพี่น้อง เฮาสิมาถือโทรศัพท์มือเดียวบ่ได้เด้ หาเทื่อหาช่วง มันจะเป็นบางช่วงบางตอนที่เราสามารถถ่ายได้ตอนที่มันไม่มีรถนั่นเองนะคะ แต่บ่แม่นท้องถนนแบบนี้เนาะ ข้อยก็มีที่จับโทรศัพท์ที่จับกล้องนะคะ เซฟที่สุดแล้วนะคะ พี่น้อง เท่าที่สามารถสิเฮ็ดได้ เพราะว่ามีการถ่ายทำคอนเทนต์อิหยังหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ศึกษาเป็นกรณี เป็นกรณีศึกษาไว้เยอะอยู่นะคะ เฮาก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นความรู้เซฟตี้เรานะคะ ทุกคนนะ ความปลอดภัย ความที่แบบว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉิน มันเกิดได้ตลอด บางทีเรานะคะ ทุกคนเซฟตี้ที่สุดแล้ว ระวังที่สุด แต่คนอื่นเขาไม่ได้ระวังนะคะ มันก็เกิดการสูญเสียได้ แล้วอิหยังจั่งใดก็ตามแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นบทเรียนครูบาอาจารย์สอนเราเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เก็บไว้เป็นกรณีศึกษานะคะ พี่น้องจ๋า มาถึงห้องแล้วเราก็จะแบกเสบียงสมบัติขึ้นไป ถามว่าแบกหมดไหม หมดค่ะ ดิฉันแบกหมดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่ะ รถเข็นลูกเอย ของในกระเป๋า ล่าสุดกระเป๋าลูกฉันขาดแล้วนะคะ กระเป๋าดึกดำบรรพ์ลูกฉันจะได้สั่งมาใหม่แล้วพี่น้องจ๋า <laughs> กระเป๋านี้มีอายุมากกว่าน้องตะลอน 2 เดือนนะคะ พี่น้องคะ ลูกฉันนี่ประมาณขวบ 2 เดือนแม่นบ่ กระเป๋านี่ก็ประมาณปี 4 เดือนได้นะคะ พี่น้องคะ ขาดเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้เฮาก็สิแบกสมบัติแบกเสบียงเฮาขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาบนห้องชั้น 3 นะคะ 75 ขั้นบันไดนะ ถ้าคุณนับไม่ผิดนะหญิงนะ ก็มีหลายคนนะ ไปเจอคอมเมนต์นะว่า ทำไมฉันเนี่ยได้ผัวฝรั่งแล้วทำไมยังอยู่ห้องเช่าเท่ารูหนู ว่าซั่น กราบขอบพระคุณสำหรับคำชมนะคะ รูหนูก็ให้มันรูหนูแต่ห้องฉันนี่แหละพี่น้องเนาะ ถึงห้องฉันจะรูหนูนะ ทุกคน ฉันก็ไม่ได้มีเวลาว่างจะไปคอมเมนต์คอมใจใครแบบนี้นะคะ ถ้าจะต้องอยู่บ้านหลังโตๆ แล้วมีเวลาว่างเหลือเฟือเนาะพี่น้อง แล้วไปคอมเมนต์คนนั้นคนนี้ว่าห้องเขาคือฮูหนูนะคะ เธออยู่ได้เหมือนฉันไหมล่ะ หรือว่าถ้าจะให้ฉันไปอยู่บ้านหลังโตๆ แบบเธอ ฉันไม่อยู่หรอกค่ะ ฉันอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าภาระหน้าที่รับผิดชอบฉันมันเยอะนะคะ ฉันไหวตามกำลังไหวเท่านี้นะคะ ถ้าจะต้องอยู่บ้านหลังโตๆ มโหฬารนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วมีเวลาว่างเยอะเกินขนาดที่แบบว่าต้องมาคอมเมนต์คนอื่นคนนั้นคนนี้ว่า ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็อย่าอยู่ให้มันมีเวลาว่างเลยค่ะ ไปหาหลกหญ้าปลูกต้นบักพริกนะ อีปอบทองซุย ทองตาอีภาคเตะตับมึงนะคะ กราบขอบพระคุณสำหรับคำชมแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> หัวแม่มันโลดละสู <laughs> ถึงจะเป็นห้องเช่าแคบๆ น้อยๆ เด้อพี่น้องนะ แต่ว่ามันอยู่แล้วมันอบอุ่นในแบบของเรานะคะ เรามีทุกอย่างในแบบที่คนอื่นเขาพยายามจะตามหา แล้วทำไมเราจะต้องไปงึดไปแคร์คนที่เขามีบ้านหลังโตๆ แต่ไม่เคยมีความสุข ไม่เคยมีความอบอุ่นเลยนะคะ นี่กางตู้ออกก็พากันนั่งกินข้าว อบอุ่นจนแบบว่าฮ้อนจนอบจนอ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขเรามันต่างกัน อย่าไปคัดลอกความสุขของคนอื่นมาเป็นความสุขของตัวเอง เราจงมีความสุขในแบบที่เราเป็นเราเพียงค่ะพี่น้องจ๋า แค่มือเราจับต้องจับถึงเหมือนที่ฉันกำลังทำกับข้าวให้ผัวให้ลูกฉันกินอยู่นี่ไง นี่คือความสุข <laughs> เขาไม่ได้มองตรงนี้เลยนะคะ ว่าจะเป็นห้องเช่าหรืออะไร ผัวฝรั่งกะคนเด้อค่ะ บ่แม่นธนาคาร ไม่ใช่บัตรเครดิตที่มึงอยากจะแบบว่าได้เงินได้เบี้ยได้คำจากเขา มึงก็กดเอานะคะ ฉันผ่านจุดนั้นมาแล้ว ฉันมองข้ามคำว่าเงินมาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าอยากจะมีความรัก อยากจะมีครอบครัวดีๆ นะคะ เราต้องช่วยกันหา เราต้องมองข้ามคำว่าเงินนะยาย ไม่งั้นมีปัญหากันแน่นอน <laughs> และเมนูที่จะเฮ็ดมื้อนี้นะคะ เป็นเมนูอะไรก็ไม่รู้นะคะ พี่น้องคะ สิเฮ็ดให้ลูกกินนะคะ กระเทียมกับแบบว่าขิงมาผัดนะคะ ฟีลประมาณเหมือนได้กินข้าวมันไก่ แต่มันไม่ใช่ข้าวมันไก่นะพี่น้องนะ ก็สิเฮ็ดไว้ แล้วข้อยก็สิเอาน้ำซุปที่ข้อยต้มไว้ก่อนหน้านั้นแม่นบ่ยาย ไปทำก๋วยเตี๋ยวกินดึกๆ นู่นแหละค่ะ อย่าคิดอยากหั้นนะ อยากกินเมนูเส้นๆ แน่เนาะค่ะ แล้วก็สิผัดข้าวไว้ให้น้องตะลอน สิผัดใส่กระเทียมกับขิงเฉยๆ
ผัดข้าว
เสร็จแล้วเราก็ตักออก บัดนี้ข้อยก็สิเอาอันซุปที่ต้มไว้หั้นตั๊ว จั่งสิไปสีกไก่ เอาตับนะคะ มาใส่ข้าวให้ลูกชายนะคะ สิป้อนข้าวน้องตะลอน วิดีโอก็แบบว่าพาดสั้นก็คือตัดลงไปก่อนหน้านั้น แล้วที่เพิ่นว่าเพิ่นเป่าข้าวใส่หน้าข้อยก็เมนูนี้แหละค่ะ ก็คือสิแซ่บคักหลายแหละ บ่ต้องถามข้อยดอกว่าเป็นหยังคือเป่าข้าวเต็มหน้าข้อย ก็สิแซ่บคักหั้นตั๊ว จั่งข้าวเต็มหน้าเต็มหัวข้อยปานนั้นแหมพี่น้อง ถืกบ่ ก็บ่ได้ปรุงอิหยังหลายนะคะ พี่น้องคะ ก็ปรุงเหมือนปกติเบสิกเบสิกทั่วไปเลยค่ะ ตักข้าวมานี่ข้อยก็สิมาเอาใส่น้ำเฮ็ดโจโลง แล้วก็สิเอาส้อมนะคะ บีๆ ตับแหน่ ให้เป็นตอนน้อยๆ ก็สิคาคออีก งานเข้ากูอีกละสู คุณพ่อบ่อยู่ดอกค่ะ มันไปเล่นไปหัวกับหมู่ มันจะเป็นไปตายไปตึง มันกะด้อกะแด้ ผัดกลับมาแล้วเฮ็ดหน้าจ่อยลอย เฮ็ดหน้าโชโลอยู่เด้ บักปอบตำมัน กลับมาบาดใดก็ซื้อแต่ไอศกรีมไอศติมมาให้ข้อยกิน กูเลยว่ามึงซื้อตายซื้อตือมาหยังแต่ไอติมเนี่ย กูเปลี่ยนให้กูกินเค้กเลย มันก็ซื้อเค้กมาประชดข้อยบักหลายเลย แม่มึงอย่าจื่อ